สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับการใช้งานโปรแกรม John the Ripper แล้วก็โปรแกรม Wordlist นั่นเองนะครับ เมื่อกี้หลังจากหน้าล็อกอินนะครับ ก็ใครที่ลงระบบปฏิบัติการ Kali Linux นะครับ ก็สามารถใช้รหัสที่มีชื่อว่า Kali ได้ แล้วก็ username Kali นะครับ รหัส Kali username Kali นะครับ พอเมื่อเราเข้ามาสู่หน้าจอเดสก์ท็อปแล้วนะครับ การจะเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม John the Ripper กับโปรแกรม Wordlist เนี่ย ผมก็ต้องมาเกริ่นนำก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ในส่วนของ John the Ripper นะครับ เป็นโปรแกรมประเภทถอดรหัส password นะครับ ที่นิยมใช้กันมากที่สุดในตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งการถอดรหัสของเจ้าตัว John the Ripper เนี่ยจะถอดรหัสแบบ Dictionary Attacks นะครับ โดยเปรียบเทียบรหัส password กับข้อความหรือ password ยอดนิยมนะครับ ที่เก็บไว้ในไฟล์ที่เรียกว่า Wordlist ของตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าหากสมมุติแบบรหัสมาตรงกันเมื่อไหร่นะครับ รหัส password นั้นก็จะถูกถอดทันทีนะครับ นอกจากนี้โปรแกรมJohn the Ripper เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการทำงานที่หลากหลายนะครับเพื่อทำให้การถอดรหัสนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Wordlist เนี่ยจะเป็นโปรแกรมนะที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ password ที่นิยมใช้กัน แล้วก็เปรียบเสมือน Dictionary นะครับ หรือว่าพจนานุกรมที่ทำให้John the Ripper เนี่ยสามารถถอดรหัสได้เร็วมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรแกรม Wordlist กันก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมแรกที่เราต้องใช้งานนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ Wordlist นะครับ โดยวิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะไปซ้ายบนนะครับ จะเจอรูปไอคอนของ Kali นะครับ แล้วก็เขียนว่า Application นะครับ ให้กด 1 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Password Attacks นะครับ ก็คืออยู่ในหัวข้อที่ 5 นะครับ จากนั้นคุณจะเห็นโปรแกรมของเรานะครับ ก็คือจะมี John กับ Wordlist นะครับ เอาจริงโปรแกรมอื่นนี่ผมยังไม่ได้มาสอนนะครับ เราจะเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ โดยอย่างแรกเรามาดูที่โปรแกรม Wordlist กันก่อนนะครับ พอเราเปิดโปรแกรม Wordlist เข้ามาปุ๊บเนี่ย หน้าจอแรกก็จะเป็นหน้าจอของ Terminal นะครับ สิ่งนี้เรียกว่า Terminal นะครับ แน่นอนว่าพอเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะถามเลยว่า do you want to extract the word list lockyou.txt อ่ะหลายคนบอกว่า เฮ้ย lockyou.txt นี่คืออะไรเป็นชาวล็อกหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ lockyou.txt เนี่ย มันก็คือไฟล์ที่เอาไว้เก็บรหัสผ่านทั้งหมดเลยนะครับ ที่คนนิยมใช้กันนะมาถามว่าเราต้องการที่จะแตกไฟล์อันนี้ไหมเราก็กด yes นะฮะแล้วกดตัว y แล้วกด enter นะครับ จากนั้นมันจะถาม password ว่า เฮ้ย password คุณคืออะไรนะครับ password ของ Kali นะครับ ที่เป็น default ก็คือ Kali นะครับ ก็คือ KALI แล้วกด enter เลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ โปรแกรม Wordlist ก็ทำการแตกไฟล์นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่าเราก็สามารถเริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถามว่าเราจะเริ่มใช้งานได้ยังไง อย่างแรกเลยเราลองใช้คำสั่ง ls นะครับ ls นี่เป็นคำสั่งในการที่เขาเรียกว่าดูว่าจะมีไฟล์ในนั้นเยอะแค่ไหน หรือว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะจากนั้นกด enter นะ เห็นไหมว่าเราก็จะเจอหลายไฟล์เลยนะครับ ผมมี ms อะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเนี่ยสิ่งที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นไฟล์สำคัญของเราในการที่จะทำการถอดรหัสเนี่ย ก็จะมีอยู่ 2 ไฟล์ก็คือไฟล์ lockyou.txt กับไฟล์ lockyou.txt.gz นะครับ แต่หลักๆเนี่ยเราใช้คือ lockyou.txt นะครับ จากนั้นเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วไฟล์ lockyou เนี่ยมันมีอะไรด้านในนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง cat นะครับ ในการที่เราจะดูว่าไฟล์ด้านในของนามสกุล .txt เนี่ย หรือว่าข้อมูลในไฟล์ .txt มีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ใส่คำสั่ง cat แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ที่อยากจะเปิดก็คือ lockyou.txt นั่นเอง จากนั้นกด enter นะครับ ปุ๊บโหเห็นไหมเยอะมากนะครับ หลายคนตกใจว่าโหอะไรมันเด้งมาเยอะไปหมดเลยเนี่ยนะครับนี่คือทางโปรแกรมทางterminal เนี่ยเขาก็แสดงผลข้อความนะที่อยู่ในเจ้าตัวอะไรนะไฟล์ lockyou.txt นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ก็มันกำลังอ่านอยู่นะครับ มันกำลังแสดงผลอยู่ว่ามีไฟล์อะไรบ้างด้านในนะครับ อ่ะถ้าอันนี้คือผมคิดว่ามันน่าจะเยอะเกินไปละ เดี๋ยวผมจะหยุดการทำงานการแสดงผลของมันนะครับ โดยการกด Ctrl C นะครับ ตัว C cat นะครับ อ่ะ มันก็คือการหยุดการทำงาน อันนี้คือรหัสนะครับที่ทางในเจ้าตัว word list เนี่ยได้เก็บรวบรวมเอาไว้นะครับ เยอะมากนะครับ มันเป็นเหมือนสารานุกรมที่ใช้คู่กับเจ้าตัว John the Ripper เลยนะครับ จากนั้นพอเราทำการแตกไฟล์ word list เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มใช้งานโปรแกรมที่ชื่อว่า John the Ripper ได้แล้ว พระเอกของเรานั่นเอง ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ซ้ายบนนะครับ เลือกหัวข้อ Kali นะครับ ไปที่ password attack แล้วก็เลือก John นะครับ มันก็จะเด้งหน้าจอนี้มานะครับ นี่มันก็จะเกริ่นนำนะฮะว่าแบบการใช้จอห์นใช้ยังไงนะครับ แน่นอนว่าอันนี้เป็นพระเอกของเราผมก็จะสอนค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเราอยากรู้ว่าจอห์นเนี่ยมันคืออะไรมันทำงานยังไงใช่ไหมครับ เราก็สามารถใช้คำสั่ง John นะครับ ตามด้วยลบลบแล้วก็ help นะครับที่แปลว่าช่วยเหลือ จากนั้นกด enter นะครับ มันก็จะมีหลาย ๆคำสั่งเด้งมาหมดเลยว่าเฮ้ยมันใช้งานยังไง มันทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้ดูนะ เห็นไหมว่ามันโหเห็นไหมว่าเครื่องมือจอเนี่ยมันสามารถทำงานได้มากกว่านี้นะครับ มันทำงานได้มากกว่าการถอดรหัสแค่ MD5 หรือว่า SHA นะครับ มันทำได้ถึงการถอดรหัสของ Shadow แล้วคนบอกว่า Shadow คืออะไร ก็คือรหัสของ root ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็สามารถถอดได้เหมือนกัน โอเคนะครับ จากนั้นก่อนที่เราจะทำการเริ่มการทดลองเนี่ยผมก็ต้องทำการสร้างไฟล์ขึ้นมาก่อน สร้างไฟล์ที่นี้คืออะไรก็คือการสร้างไฟล์สำหรับการเป็นเหยื่อของเรานะครับ โอเคคำสั่งสำหรับการสร้างไฟล์นะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่ง nano นะครับ แต่ก่อนจะใช้คำสั่งเนี่ย ผมจะเลือกdirectory ในการเก็บไฟล์นะครับ ไว้ที่หน้าเจ้าตัว desktop ก่อน วิธีการเลือกเจ้าตัวตำแหน่งการเก็บไฟล์เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ไหนใช่ไหมครับ ผมก็ใช้คำสั่ง pwd นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Kali นะครับคำสั่ง pwd คือคำสั่งที่ระบุว่าเฮ้ยตอนนี้ผู้ใช้งานอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Kali เนาะ จากนั้นผมอยากรู้ว่าเอ๊ะ Kali เนี่ยมีอะไรอยู่ใน Kali บ้าง ผมก็ใช้คำสั่ง ls นะครับ แล้วกด enter เห็นไหมว่าตอนนี้ในdirectory Kali เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย desktop document download อะไรพวกนี้ ผมก็ต้องไปที่ desktop เพราะว่าผมต้องการสร้างไฟล์ไว้ในหน้า desktop นะ ผมก็ใช้คำสั่ง cd วรรค desktop นะฮะ แล้วก็กด enter ปุ๊บ ตอนนี้เราอยู่ desktop แล้ว ถามว่ารู้ได้ไงว่าเราอยู่ desktop เราดูจากตรงนี้นะครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ พอเราอยู่ desktop เสร็จปุ๊บนะครับ เราใช้คำสั่ง nano นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ที่อยากจะตั้งนะ ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า pass md5.txt จากนั้นกด enter ปุ๊บ มันจะเด้งหน้าจอGNU Nano 6.3 อันนี้จะเป็นเวอร์ชันนะครับ เป็นหน้าจอสำหรับการกรอกข้อมูล หรือว่าการบันทึกข้อมูลในรูปแบบของ text หรือข้อความนะครับ โดยเมื่อเราเปิดหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะทำการลองสมมุติว่าเราสามารถแฮกฐานข้อมูลได้แล้วนะครับ เช่นสมมุติผมใช้โปรแกรมอื่น เช่น พวกโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับพวก SQL injection หรือว่าการแบบเจาะฐานข้อมูลอย่างเงี้ย สมมุติว่าผมได้ รหัสผ่านของ user หนึ่งมา ซึ่งเป็นรหัสผ่านที่ถูกเข้ารหัสโดย MD5 วิธีการสมมุติขึ้นมาทำยังไง อย่างแรกเราก็ไปที่ เบราว์เซอร์นะครับ ไปที่เบราว์เซอร์นะ แล้วก็search คำว่า MD5 gen นะครับ หรือ generator ก็ได้ แต่เอาจริงเขียนคำว่า gen ก็เจอแล้วนะครับ แล้วก็กดเว็บไซต์อันแรกเลยนะครับ MD5 hash generator นะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็สมมุติละกันว่า password ที่แบบเฮ้ยคนทั่วไปชอบตั้งกันมีอะไรบ้าง หลายคนเนี่ยชอบตั้ง password ว่า password นะครับ แต่เอาจริงปัจจุบันเนี่ยความปลอดภัยเรื่องรหัสผ่านมันมีเยอะมากๆแล้ว แต่อันนี้ผมลองสมมุติว่าเราอยู่ในปี 2010 แล้วกัน ที่แบบคนส่วนใหญ่เวลาตั้งรหัสผ่านมันจะตั้งอะไรง่ายๆ เช่น password ผมตั้งรหัสผ่าน password ว่า password แล้วกัน แล้วกด generate นะครับ พอเรากด generate เสร็จปุ๊บ เวลาที่เรากรอกรหัสผ่านหรือสมัครบัญชีใช่ไหมครับ เวลาเราสมัครบัญชีเนี่ยในเว็บไซต์ที่ มีการรองรับแบบHTTPS นะครับ ก็คือการมีเว็บไซต์ที่มีการป้องกัน การข้อมูลส่วนตัวของเจ้าตัวผู้ใช้งานอย่างเงี้ย เช่นเว็บไซต์ที่มีพวกแม่กุญแจอย่างเงี้ยนะครับ เราเรียกว่าเว็บไซต์พวกนี้จะมี HTTPS ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่มีการป้องกันข้อมูลของผู้ใช้งานอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เช่นถ้าสมมุติผมสมัครเว็บไซต์ Facebook อย่างเงี้ย ผม <coughs> กรอกข้อมูลเช่น password ของผมไปอ่ะ ถ้าสมมุติ Mark Zuckerberg จะมาดูข้อมูลในฐานข้อมูลของผมเนี่ย เขาก็จะเห็น password ของผม หรือว่าแบบรหัสผ่านของผมเป็นMD5 hash ก็คือมันจะถูกการแปลงมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กด copy นะครับ พอกด copy เสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็จะเอามาใส่ไว้ที่plus md5 เรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวทดลองของเราว่า เอ้ย มันจะสามารถถอดรหัสได้หรือเปล่า แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste clipboard นะครับ จากนั้นให้กด Ctrl X นะครับ เพื่อออกนะครับ มันจะถามว่าจะเซฟไหม แล้วกดตัว Y นะครับ จากนั้นมันบอกว่าให้ชื่อไฟล์อะไร แล้วก็ชื่อไฟล์นี่แหละ แล้วกด Enter <coughs> พอกด Enter เสร็จปุ๊บ จะเห็นว่าจะมีไฟล์นะครับ ปรากฏอยู่หน้าจอเดสก์ท็อปแล้วนะ เป็น pass md5 นะครับ จากนั้นมันยังไม่หนำใจ เราจะสร้างอีกไฟล์หนึ่งนะครับ โดยผมก็ใช้ชื่อไฟล์คำสั่ง nano นะครับ รอบนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้ชื่อไฟล์ว่า md5 แล้วนะครับ แต่ผมจะใช้ชื่อไฟล์ว่า sha1 hash นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็น sha1 ก็พอละนะ แล้วกด enter นะครับ พอกด enter เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำการไปที่คำสั่งนี้นะครับ แต่ผมจะไม่ใช้คำว่า password ละมันซ้ำนะครับ ผมใช้คำว่าอะไรดี I love you แล้วกันนะ เป็นคำสั่งแบบเป็นไม่ใช่คำสั่งผู้ผิด เป็นโค้ดที่แบบ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นรหัสผ่านที่แบบคนสมัยนั้นชอบตั้งกันนะครับ แล้วก็กด generate จากนั้นนะครับ เราก็ copy sha hash ด้านล่างมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับ paste clipboard แล้วก็กดเหมือนเดิม control X แล้วกดตัว Y แล้วกด enter นะครับ ตอนเนี้ยก็จะมีไฟล์ 2 ไฟล์พร้อมใช้งานสำหรับการเจาะว่า เฮ้ย ไฟล์เนี้ยมันมีข้อมูลอะไรด้านในบ้างใช่ไหม จากนั้นนะครับเราจะมาเริ่มในการถอดรหัสผ่านแล้วนะว่าเราจะ <coughs> ถอดรหัสผ่านยังไงนะครับ ถ้าสมมุติเราดูที่ 2 ไฟล์นี่เห็นไหมว่าไฟล์นี้ก็เราก็จะมีรหัสที่แบบอ่านไม่ออกใช่ไหมสมมุติว่าเราไม่รู้มันคืออะไรละกัน จากนั้นผมก็ทำการถอดรหัสไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์นี้ วิธีการถอดรหัสคือให้พิมพ์คำสั่งตามผมเลยนะครับ ก็คือ John นะครับ John แล้วก็ตามด้วยนะครับ word list คุ้นๆไหม word list คืออะไรก็คือไอ้ที่เราแตกไฟล์ไปเมื่อกี้แหละนะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ slash u sr นะครับ แล้วก็ slash share slash word list slash log u คุ้นๆไหมครับว่าไฟล์ log u คืออะไร ก็คือไฟล์ที่เป็นไฟล์ขอโทษนะครับ เป็นไฟล์ที่เราแตกไฟล์ไปเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ผมกดผิดนะ ไปกดลั่นโดนอันนี้ เอาใหม่ word list นะครับ แล้วก็ log u .txt นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเขียนกดวรรคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลบๆนะครับ คืออันนี้ก็จะเป็นคำสั่งท่อนแรกนะครับ อันนี้คือคำสั่งท่อนแรกนะครับ ต่อไปคือคำสั่งท่อน2นะ ท่อน 2 ผมก็จะกำหนด format ให้มันว่าเฮ้ย เราต้องการที่จะทำการแบบถอดรหัสผ่านแบบไฟล์MD5 นะ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลือกเป็นคำสั่ง format เท่ากับ raw นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายถึงไฟล์ดิบๆเนาะ แล้วก็ลบด้วยนะครับ ประเภทไฟล์ที่เราต้องการจะถอด ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะถอด MD5 ได้ ผมก็เลยเขียนประเภทเป็น MD5 นะครับ แล้วก็วรรคด้วยตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ผมชื่อว่า pass นะครับขีด md5 นะครับ เดี๋ยวขยายตรงนี้นะ จากนั้นก็ตามด้วยนามสกุลคือ .txt จากนั้นเราลองกด enter ดูนะปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเราเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหมมันมีตัวหนังสือขึ้นเลยว่า เฮ้ย เนี่ยมี password นะ คือคุณเห็นไหมว่าอันนี้มันเป็นไฟล์ที่เข้ารหัสด้วย MD5 ใช่ไหม แต่พอผมใช้การถอดรหัสเสร็จปุ๊บ มันรู้เลยว่า เฮ้ย อันนี้คือไฟล์ password อ๋อ อ่ะ จากนั้นเมื่อกี้เนี่ยผมลอง เมื่อกี้เป็นการถอดรหัสแบบ MD5 อ่ะ รอบนี้ผมจะถอดรหัสแบบ SHA 1 บ้าง ดูที่ว่าจะได้ไหม ผมก็ทำการ เขาเรียกว่าเขียนโค้ดเดิมเลย ก็คือเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น HHA นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์ของเรา ก็คือ HHA 1 ลองกดนี้ได้ไหม อ่ะ ไม่ได้ ถามว่าทำไมไม่ได้ เราก็ต้องใส่เลข1ตรงนี้สิ แล้วกด enter เห็นไหม <laughs> พอเราถอดรหัสได้เสร็จปุ๊บ เรานะครับ เราก็จะเห็นรู้ว่า เฮ้ย ไอไฟล์ HHA 1เนี่ย ตรงเนี้ย มันมีการถอดรหัสที่มีชื่อว่า I love you นะครับ นี่คือแบบความอันตรายของเจ้าตัว John the Ripper ถ้าสมมติผมสามารถแฮกรหัสผ่านหรือว่าได้รหัสผ่านจากฐานข้อมูลมาได้ ผมสามารถใช้โปรแกรมเนี้ยในการถอดรหัสผ่านได้นะครับ ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติผมอยากดูอีกรอบว่าเฮ้ยรหัสผ่านไอ้เมื่อกี้มันคืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็สามารถที่จะ crack เหมือนเดิมได้ไหมอ่ะลองดู เห็นไหมว่ามันทำไม่ได้ ถามว่าทำไมมันทำไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องเขียนคำสั่งว่านะครับ John นะครับ เป็นตัวเล็กนะ John แล้วก็ตามด้วยนะครับ show นะครับ show หมายถึงการแสดงแสดงอะไรนะครับ โดยผมก็กำหนดว่าให้แสดง format นะครับ format ที่นะครับเป็นไฟล์ประเภท md5 นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของผมนะครับ ชื่อไฟล์ของผมก็คือ pass md5.txt จากนั้นกด enter ครับ ปึ๊บ อ่ะ เอาใหม่ ผม มันต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ md แล้วตรงนี้ตัว r อย่างนี้ เอาใหม่ <laughs> ผมเขียนผิดแล้วแป๊บนึงนะสักครู่นะครับ อ๋อ ผมเขียนผิดตรงนี้ต้องไปเท่ากับ แล้วกด enter ดูปุ๊บ เห็นไหม ถามว่าไอ้เครื่องหมายงงๆนี่คืออะไร ก็คือมันไม่รู้ว่ามันเป็นข้อที่เท่าไหร่ แต่เห็นไหมครับว่ารหัสผ่านที่เราถอดก็คือ password นะวิธีการดูของ MD5 เนี่ย มันก็จะดูเหมือนของ SHA เลยนะครับ โดยวิธีดูเนี่ยก็ใช้วิธีการเปลี่ยนจากตรงเนี้ยครับ เป็น HHA นะครับ 1 แล้วกด enter ปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันไม่ขึ้นใช่ไหม เพราะว่าผมตั้งชื่อไฟล์ผิดไงล่ะ ตรงนี้มันต้องเปลี่ยนเป็น HHA 1 ด้วย เออ นะ ถ้าสมมุติมันถูกต้องมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าพี่ครับ แล้วสมมุติฐานข้อมูลเราแฮกมา บางครั้งมันแฮกมาแบบมีรหัสผ่านเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เป็นแบบเลขแบบเขาเรียกไงนะ เป็นเลข MD5 แบบหลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ย มันสามารถถอดรหัสพร้อมกันได้ไหมครับ หลายคนถามมา เราก็จะลองทดสอบดูว่ามันทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะ ผมก็จะเอา I love you ไว้ละ copy เลย paste นะครับ จากนั้นผมจะลอง search ดูว่ารหัสผ่านที่เขาตั้งเยอะที่สุดเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรหัสผ่าน password I love you หรือว่า QWERT อย่างนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เขาก็ตั้งกันบ่อยนะครับ QWERT รหัสนี้เขาก็ตั้งกันบ่อยนะ แล้วก็ generate จากนั้นเราก็กด copy นะครับ เอาเป็น MD5 แล้วกันนะ ส่วนใหญ่เวลาเราแฮกฐานข้อมูลมาเนี่ย ประเภทการเข้ารหัสมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะ มันก็คือเวลาผมแฮกฐานข้อมูลใช่ไหม ถ้าฐานข้อมูลเนี่ยใช้การเข้ารหัสแบบ MD5 ผมก็ใช้การถอดรหัสแบบ MD5 มันจะไม่มีการที่ผสม MD5 กับ SHA1 นะครับ อันนี้มันแล้วแต่การตั้งของฐานข้อมูลว่าคนที่เขา manage ฐานข้อมูลเนี่ยเขาตั้งว่าการเข้ารหัสเป็นแบบไหนนะครับอ๋อหลักๆ ผมเอาแค่ 3 ไฟล์ก่อนแล้วกันเนาะ จากนั้นเราก็กด save นะครับ save พอ save เสร็จปุ๊บนะฮะ เราลองทำการถอดรหัสดูซิว่ารหัสที่ได้คืออะไรนะครับ โดยก็ใช้คำสั่ง word list นะครับ เป็นแบบ MD5 ก็คือเป็นไฟล์เดิมนั่นแหละ แล้วเรากด enter ปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันถอดรหัสเพิ่มได้ เห็นไหมว่าเป็น I love you Q E Q W E R T เห็นไหมมันถอดได้นะ จากนั้นเราก็ทำการลองโชว์ซิว่ามันจะโชว์อะไรบ้าง ปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยสามบรรทัดนี้มาจากไหนสามบรรทัดนี้มาจากตรงนี้ไงครับ1 2 แล้วก็ 3 เห็นไหมครับ มันสามารถถอดรหัส MD5 ได้ อ้าว แล้วถ้าเป็น HHA ล่ะ เอ้ย SHA ล่ะ เออ มันสามารถถอดได้หรือเปล่า อ่ะ เรามาดูกันนะ แล้วก็ก๊อปตรงนี้มาเนาะ แล้วเราก็เปิดไฟล์นี้มานะครับ แล้วเราก็วางปุ๊บ อีกสักรหัสแล้วกัน เอารหัสอะไรดี ที่เขาแบบตั้งกันง่ายๆ โง่ๆเงี้ย เอาเป็นรหัสแบบ เอาแบบรหัสยากๆดีกว่า PHP my admin ดูซิว่าเขาสามารถที่จะถอดได้ไหมนะ นี่เป็นอันนี้ถามคนบอกว่า PHP my admin คืออะไร มันคือชื่อของฐานข้อมูลนะครับ เป็นประเภทเป็นชื่อของฐานข้อมูลหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปหาข้อมูลเราเองแล้วกันนะ <laughs> จากนั้นเราก็กด enter นะครับ แล้วเราก็ลองวางดูนะ แล้วกด save อันนี้คือปุ่ม save นะพอกดเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ crack รหัสผ่านหรือว่า ถอดรหัสผ่านนะครับ โดยเมื่อกี้ผมเลือกเป็น MD5 ใช่ไหม ตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเลือกเป็นอันนี้ ต่อไปผมก็จะเลือกเป็นแบบ H R H I S H A 1จากนั้นกด enter ปุ๊บ เฮ้ย อีกอันนึงมาคิดเว้ย เฮ้ย แปลว่าอีกอันนึงเนี่ยไม่สามารถที่จะถอดได้นะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่ามันถอดได้แค่อันเดียวนะครับ ก็คือ QWERT นะครับ ส่วน PHP MyAdmin เนี่ยมันไม่รู้จักนะครับ จากนั้นเราลองโชว์ซิว่ามันเจอไหมนะอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมว่าตอนนี้มันถอดรหัสผ่านได้ 2 อันนะครับ แต่มันเหลือ 1 อันที่มันถอดไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นอันที่คนเนี่ยไม่ค่อยนิยมตั้งกันนะครับ แล้วก็ในฐานข้อมูลของเจ้าตัว Wordlist เนี่ยก็ไม่มีนะครับ หมายความว่ามันถอดเนี่ยมันถอดได้แค่ 2 อัน ส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันไม่รู้จักว่ามันคืออะไร ถามว่าความอันตรายของการตั้งรหัสผ่านในปัจจุบันนะถือว่ามีผลมากๆนะครับ การตั้งรหัสผ่านในปัจจุบันถามว่าทำไมมันต้องมีหลายขั้นตอนมันต้องยุ่งยาก เพราะว่ามันจะทำให้ความปลอดภัยของบัญชีของคุณเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณตั้งรหัสผ่านง่ายๆเนี่ยแฮกเกอร์สามารถใช้โปรแกรมนี้ในการถอดรหัสผ่านของคุณได้ในเวลาที่แบบแป๊บเดียว คือผมทำนี่คือแป๊บเดียวจริงๆ เอาจริงเนี่ยโปรแกรม John the Ripper มันใช้ได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วมันสามารถถอดรหัสผ่านที่ซับซ้อนได้มากกว่านี้ แต่อันนี้ผมแค่สอนพื้นฐานไปเฉยๆนะครับ แต่เอาจริงก็มันก็ถือว่าอันตรายพอสมควร ถ้าสมมุติแบบผมสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลอะไรได้นะครับ นี่คือสาเหตุสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องตั้งรหัสผ่านหลายๆชั้น ว่าโอ้โหทำไมต้องแบบตั้ง 5-6 ชั้น นี่แหละครับคือเหตุผล สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสำหรับการใช้งานโปรแกรม John the Ripper แล้วก็โปรแกรม Wordlist นะฮะว่ามันใช้งานกันยังไงเดี๋ยวก่อนจะไปผมขอโชว์ รหัสผ่านที่ถอดได้แล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะ เห็นไหมโอ้ยกดผิด ต้องเป็นโชว์สิ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของวันนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย